กิมจิคนเป็นริดสีดวงทวารนะครับทานได้ไหมทานได้ดีด้วย แต่เราจะต้องมีหลักการในการกินนิดนึง ผมจะจะบอกงี้ครับว่าอาหารหมักดอง ดีสำหรับ การที่ทำให้ระบบขับถ่ายของเราดี อ่ะอยากให้คนตั้งใจฟังเลยนะ เราเคยสงสัยไหม ทำไมจุลินทรีย์ดีหรือแบคทีเรียดีตัวดีเนี่ย ทำไมอยู่ในอาหารประเภทหมักดอง ไม่ว่าจะเป็นกิมจิซุปมิโซะข้าวหมาก ถั่วเน่าหรือที่เรียกนัตโตะ ปลาร้า ผักกาดดอง พวกเนี้ย ถ้าเรา ถ้าเราเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์นะหรือเราเอาไปคัดแยก จุลินทรีย์นะเราจะเจอแต่สายพันธุ์ที่ดีกับร่างกายที่มีประโยชน์กับร่างกายของเรา นะมันจะไม่มีตัวไม่ดีเลยครับถ้าขบวนการหมักดองสะอาดถูกสุขลักษณะนะ ถูกสุขอนามัยนะถ้ามันแบบโอ้กระบวนการดีคลีนสะอาด มันจะมีแต่เชื้อดีไม่มีเชื้อไม่ดีครับเพราะจุลินทรีย์ไม่ดีจะไม่ชอบอยู่ใน อาหารที่มีภาวะเป็นกรดอ่อนๆอาหารประเภทหมักดองเนี่ย มันจะมีความเป็นกรดอ่อนๆซึ่งจุลินทรีย์ตัวไม่ดีแบคทีเรียตัวไม่ดีจะไม่ชอบจะอยู่ไม่ได้มันจะตายมันจะมีแต่จุลินทรีย์ตัวดีอยู่ อันนี้คือมีข้อแม้นะต้องผ่านกระบวนการที่มันสะอาดนะ ถ้าปลาร้าเนี่ยกินได้แต่ต้องเป็นอะไรที่มันสะอาด นะครับหมักทุกอย่างกระบวนการต้องสะอาดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะอาหารหมักดองหรือแม้กระทั่งกิมจิดี แต่มันมีเทคนิคการกิน อาหารหมักดอง เราอยากกินเยอะเด็ดขาด ต่อครั้ง ห้ามกินเยอะต่อครั้งเวลาที่เราไปญี่ปุ่นหรือเราดูคนเกาหลีกินเนี่ย เห็นไหม อ่ะสมมติเราไปร้านอาหารฟูจิเนี่ยหรือร้านอาหารญี่ปุ่นในเมืองไทยเกาหลีก็ตามเวลาเขาเสิร์ฟกิมจิก็จะเสิร์ฟถ้วยเล็กให้เรานะฮะ จะไม่มี จะไม่มีการกินเยอะนะฮะถ้าเรากินเยอะไปไงครับ มันจะทำให้เราแสบท้องได้แล้วยิ่งถ้าคนเป็นโรคกระเพาะหรือเป็นโรคกรดไหลย้อนนะจบเลย ฟาวเลยครับกระตุ้นอาการเลยฮะเพราะเราจะต้องกินในปริมาณน้อยๆต่อครั้งแต่เรากินบ่อยๆเช่น เรากินเช้ากินเย็น เรากินทุกๆวัน เรากินคำสองคำเรากินถ้วยเล็กพอแบบนี้ครับ ให้กระจายกิน นะครับ แล้วอย่ากินตอนท้องว่างนะ ให้กินเฉพาะตอนที่เรากินข้าว พร้อมอาหารพร้อมมื้ออาหารครับไม่กินตอนท้องว่างเด็ดขาด นี่คือเทคนิคการกิน นะครับเพราะฉะนั้นพอเรากินเข้าไปปั๊บ ไอจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ย มันจะไม่อยู่ในกระเพาะเรานะ แน่นอนครับบางส่วนมันจะตายจากน้ำย่อยในกระเพาะของเรา มันจะต้องตายไปบางส่วนอยู่แล้ว แล้วมันก็จะไหลลงไปที่ลำไส้เล็กครับ แล้วก็มันก็จะเดินทางไปที่ ลำไส้ใหญ่ นั่นคือเป้าหมายของเขา เขาจะไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ ไปเจริญเติบโตและไปเพิ่มจำนวน ไปทำให้สภาวะสมดุลในลำไส้ของเราดี ทำให้การขับถ่ายของเราดี ไปทำให้ภูมิคุ้มกันเราดี นะครับ จบเลยเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคริดสีดวงยิ่งต้องกิน นะครับ คุณติ๊กนะ คุณติ๊กถามมานะ ยิ่งต้องกินนะ อ่าผมบอกเทคนิคไปแล้วนะครับ เราก็เอาเทคนิคนั้นไปไปใช้นะครับ